ได้ ใหม่กันนะ ได้ สบายดี สบายดีจ้ะ หอยครกไหมจ๊ะ เอา
สวัสดีครับท่านผู้ชมตะลอนถ่ายคลิป YouTube ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดจีนชากแง้วนะครับผมวันเสาร์นะครับ อาทิตย์หนึ่งจัดครั้งหนึ่งนะครับ ร้านนี้นะครับผมคนลุมเยอะมากๆนะครับ เป็นหอยครกนะครับผมตลาดจีนชากแง้วนะฮะ เจ๊บงอร่อยอร่อยครับผมโอ้ลูกค้าลุมเยอะมากๆครับผม ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขายยังไงนะฮะ
เออ มันเหมือน
โอ้น่ากินมากครับ
แตกตรงไหนไม่รู้มองหาอยู่
อันนี้ขายชุดยังไงครับ
ชุดละ40ค่ะ
ชุดละ40 บาท ไม่แน่ใจว่า
เอออุ้ยร้อน
สุกทันลูกค้าหรือเปล่านะครับ
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทันเลยนะฮะโอ้โห
เมื่อตอนเย็นเหงาหน่อย
ครับ
ขึ้นมา
นี่ครับ
บองอย่าไว้
กรอบนอกนุ่มในค่ะ
กรอบนอกนุ่มในนะครับ
เป็นทุเรียนไปเลย
มีหน้าอะไรบ้างครับที่ร้าน
<laughs> มีหน้าหอยหน้า ปลาหมึกแล้วก็ปูอัดค่ะ
ครับ แล้วก็จะเป็นน้ำจิ้มอะไรนะฮะ ตัว
ประมาณว่า พริก น้ำซอสพริก
ครับผมเป็นซอสนะฮะ
รวม
ค่ะใช่
ครับผม
พริกซอส
ซอสพริกครับผม
ซอสพริกสูตรพิเศษค่ะ
ครับนี่
สูตรของทางร้านค่ะ
หมึกไอหมึก
สูตรของทางร้านเลยนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะฮะโอ้โหน่ากินครับทุกคน
ขออนุญาตถามเลยนะคะไม่ได้แจกใช่ไหมคะที่หมุนอยู่หน้าร้าน
ไม่ต้องใส่ถุง ร้อน
<laughs> อันนี้คือเขาไม่ได้แจกนะครับวันนี้
ค่ะ
คือคนลุมเยอะ
ชุดละ 40 บาทนะฮะ
จองไว้หลายกล่องแล้วค่ะแล้วก็เดินเดี๋ยวมาเอา
ครับ
เพราะว่ารอไม่ไหว
อ๋อนี่คือลูกค้ารอไม่ไหวจองไว้หลายกล่องแล้วนะสั่งไว้นะฮะ
ใช่ค่ะสั่งไว้ค่ะ
สั่งไว้จำไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเขาบอกไหม
ลูกค้า
แม่ค้าก็จำไม่ได้
ถ้าแม่ค้าจำไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ
กลับมาทวงเอาได้เลยนะคะ
ใช่บอกว่ามาให้บอกละกัน
สั่งไว้นะคะ
ครับ โอ้โหนะครับแล้วถ้าวันปกติเราขายที่ไหนไหมครับ
ไม่ได้ขายเลยค่ะขายวันเสาร์วันเดียว
ขายวันเสาร์วันเดียวนะแสดงว่ามีงานประจำ <laughs> โอ้โหครับผมขายดีมากครับร้านนี้จะอยู่ ตรงสี่แยกนะครับกลางๆตลาดนะครับผม นี่ครับ
จะอยู่ล็อกนี้ประจำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ล็อกนี้ประจำนะ
เนี่ยป้ายตรงเนี้ยก็เนี่ยแหละค่ะหน้าป้ายตลาดจีนชากแง้วเลยนะคะป้ายซุ้มประตูนะคะ
ครับผม ผมเดินมาเจอเมื่อกี้ยังตกใจเลยฮะเขารุมอะไรกันนะเขามุงอะไรกันนะครับ
มุงตลอดค่ะร้านนี้
เอาร้านนี้มุงตลอดด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้แล้วใช้สั่ง
นี่ ตอนนี้ยังไม่มีบัตรคิวนะครับแต่ว่าอนาคตไม่แน่นะฮะอาจจะมีบัตรคิวนะครับ
สองโจ๊กเด็กโจ๊กของดาวสอง
โอ้โหครับผม สงสัย เสาร์ต่อไปนะต้องได้เพิ่มเตาขยายร้านนะฮะ <laughs> ถึงจะทัน
ไม่มีมือ ไม่มีคนช่วยแล้วค่ะ
ไม่มีคนแคะ
ครับไม่
ไม่มีมือแคะ
มีมือแคะแล้วนะฮะ
มือแคะมีเท่านี้
ครับผม นี่ครับ
หอยใหญ่นะคะร้านนี้
ร้านนี้หอยใหญ่นะครับผม หอยใหญ่ไข่แน่นนะครับผม
ใช่ค่ะ ตัวบิ๊กบิ๊กเลยค่ะ
นี่ครับดูครับตัวอ้วนๆเลยเนาะ
ล้นฝาค่ะ
อันนี้เขาไม่ต้องปิดฝานะครับเพราะว่าล้นแล้วนะครับ <laughs> สุดยอด นี่นะครับ ที่เห็นหยิบใส่กล่องแบบนี้คือเดี๋ยวมีลูกค้ามารับนะครับ
เดี๋ยวมีลูกค้ามาสั่งไว้
ครับ
หอยครกไหมจ๊ะ อ่าทราย สบายดี
สบายดีจ้ะ
หอยครกไหมจ๊ะ
เอา
หอยครกให้น้องทรายหน่อย
นี่ครับ
40จ้า
ใช้คนแคะถึง3คนนะครับ ถึงจะทันนะฮะ ของดีของอร่อยนะครับ1อาทิตย์ขายแค่วันเดียว ร้านเริ่มมาขายกี่โมงครับแม่ค้า
3 โมงค่ะ 3 โมงก็มาตั้งร้านก็ประมาณ3
3 โมงก็เริ่มขายแล้วเนาะ
โมงครึ่ง
ครับ
หอยครกไหมเจ๊จุก
คือว่าเอาน้ำมันราดให้หน่อย
เนี่ยก็สั่ง
หยิบใจเดี๋ยวฮะ ปูอัดต้องใส่แบบนี้เพราะว่าเวลาคีบมันจะเละค่ะ
ครับ
ใช่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นชิ้น เออถ้าใส่กล่องคีบอย่างเงี้ยมันจะหลุด
ครับผม
แสดงว่าชอบกินปู
นี่ครับ
ก่อนจะลงแป้งมันก็ต้องเขย่า ไม่งั้นแป้งมันไม่ฟู
อืมครับเขย่าแป้งก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่อันนี้เป็นแป้งสูตรทางร้านเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เราต้องรอแป้งให้เขากรอบไหมครับหรือว่าเราเอาใส่ได้เลย
อ๋อก็ให้มันฟูขึ้นมานิดนึงค่ะ
ครับ
ครบไหมคะ
แม่ค้าไม่ต้องกดดันนะครับ <laughs> ลูกค้าเยอะ <laughs> โอ้โห แบบนี้
ตั้งแต่ 4โมงก็จะอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้พักเลย
ร้านค้ายิ้มเลยนะครับแบบนี้ ครับ
ชุดละ40ค่ะ
นี่ อาทิตย์หน้านี่สงสัยจะได้แจกบัตรคิวจริงๆนะครับเนี่ย ดูของเขานะครับทุกคนน่ากินจริงๆครับ สมกับลูกค้ามายืน รอเต็มหน้าร้านนะครับ คนไหนนะครับเจ๊บง ด้านหน้านะ <laughs>
สโนไวท์
ครับผม
สโนไวท์อยู่ด้านหน้าคนแคะอยู่ด้านหลังนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ ว่า
นี่ครับเจ๊บงนะครับผม อร่อยอร่อยนะขนมครกนะฮะ
ไข่ครก
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ไข่ครก
ไข่ครก
หอยครกค่ะ
หอยครก
หอยครกนะครับผม
หอยครกนะคะ
นะครับ
เด่นหลักๆก็คือหอยค่ะ
ครับ
ใช่
ตัวเป็น signature จะเป็นหอยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อ้วนตัวใหญ่มาก
ครับ
ไข่ไม่ห่วงค่ะให้แน่น
ครับโอ้โหนะฮะ นี่มาอุดหนุนได้ครับร้านเขาจะอยู่จุดนี้นะครับทุกคนนะครับ โซนกลางๆนะครับหน้าซุ้มประตูนะฮะ
ใช่ไหม อันนั้นไหว้ใช่ไหม
ฮะ
อันที่อยู่ในกล่องนั้นอะ
ไปแล้วเดี๋ยวไปตัด ใช่ ที่ว่าเต็มเต็มครกอย่างเงี้ยตอนเขายังไม่แคะ เออแต่ปอนยังไม่ว่างกินเดี๋ยวปอนค่อยกินใหม่ก็ได้
จะเป็นฝาอย่างนี้ค่ะ
ครับ อันนี้เราต้องเอาน้ำมันลงอีกไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะ แต่ต้องแคะให้ชิ้นมันแยกกันก่อนค่ะไม่อมน้ำมันค่ะ
ครับ ของเรานี่คือจะไม่อมน้ำมันเนาะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ใส่น้ำมันลงไปนี้เพื่อใ
มันกรอบค่ะใช่ใช่ค่ะ
ห้กรอบเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับดูนะครับพนักงานเขานะครับ ทำไม่ได้หยุดนะครับ
3 คนยืนเทียบขายลูกค้าหน้าร้าน
ครับนี่นะครับ คนนี้นะครับเป็นเจ้าของสูตร <laughs> ผม ส่วนมากเลยลูกค้าจะซื้อแบบรวมๆใช่ไหมครับ
รวมค่ะ
ครับ
แต่ไม่ทันก็ไม่ได้รวมแล้ว2 4
ครับ นี่นะฮะ รอขึ้นจากเตานะครับผมโอ้ทำแทบไม่ทันเลยนะครับ ผมให้ดูนะครับบรรยากาศทางหน้าร้านนะครับโอ้โหนะครับลูกค้ารุมนะครับ รอนะครับสุกขึ้นไม่ทันนะครับ
เขาสั่งกันไว้กี่กล่อง
ไม่รู้ เดี๋ยวก็มาแล้วพี่เขา มันไม่สุกวันเนาะ
เมื่อก่อนไม่ได้ครอบ แต่มันสุกไม่ทันต้องรีบครอบ มันไม่ทัน
สุกไม่ทัน
ต้องครอบให้มันสุกเร็วขึ้น
ค้าสั่งไว้กี่กล่องก็จำไม่ได้แล้วนะ
อ๋อถ้าเราปิดฝาไว้ เขาจะสุกเร็วขึ้นเนาะ
มัน ใช่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าไม่ครอบแล้วมันไม่ทัน
เดี๋ยวมาทำใหม่ เกิดมาจังหวะมีเราก็ให้เขาเลย นี่ถ้าจังหวะไม่มีเดี๋ยวเขาก็โมโห
นี่ฮะ ต้องเขย่าก่อนนะครับ
รอแป๊บนึงนะ
ลูกค้า รอแป๊บหนึ่งนะครับได้กันทุกคนนะครับ
รอแป๊บนึง
โอเคครับวันนี้ขอบคุณเจ๊บงมากๆเลยนะครับครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับผม นี่ครับก็เป็นร้านเจ๊บงอร่อยอร่อยนะ หอยครกนะครับผมตลาดจีนโบราณชากแง้วนะครับผมทุกวันเสาร์นะฮะเวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับสำหรับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ